การชำระเงินค่าบำรุงการศึกษา ขั้นตอนแรกเข้าสู่เว็บไซต์โรงเรียนหาดใหญ่รัฐประชาสรรค์ www.hatyairat.ac.th ขั้นตอนที่ 2 เข้าสู่เว็บไซต์โรงเรียน 3 เลือกแถบเมนูระบบพิมพ์ใบแจ้งชำระเงิน 4 ในหน้าพิมพ์ใบเปอินใบแจ้งชำระเงินผ่านธนาคาร ให้เลือกเทอม 1 ปีการศึกษา 2563 สำหรับนักเรียนใหม่ ค้นหาด้วยเลขประจำตัวประชาชน 13 หลัก หรือ ชื่อ และนามสกุล โดยไม่ต้องพิมพ์คำนำหน้านาม สำหรับนักเรียนเดิม ค้นหาด้วยเลขประจำตัวนักเรียน 5 หลัก หรือชื่อและนามสกุล โดยไม่ต้องพิมพ์คำนำหน้า 6 สามารถชำระเงินได้ดังนี้ 1. สแกน QR Code หรือบาร์โค้ด 2. พิมพ์ใบแจ้งชำระเงินค่าบำรุงการศึกษา โดยไปยื่นที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขา สำหรับนักเรียนใหม่ให้นำหลักฐานการชำระเงินมาแสดงในวันมอบตัวและรายงานตัวด้วย ข้อ 7 สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ทางเพจงานประชาสัมพันธ์ ญรส และ LINE ญรส.